ณโรงเรียนที่มีเด็กหลากหลายฐานะปกรณ์ผู้มาจากครอบครัวร่ำรวยพ่อแม่เป็นเจ้าของธุรกิจใหญ่โตมาโรงเรียนด้วยรถหรูแต่งกายดีมีของทันสมัยและมีเพื่อนฝูงลูกน้องมากมายจากการเลี้ยงขนมปกรณ์มักใช้เงินและอำนาจข่มเหงนนท์ซึ่งเป็นเด็กชายร่างเล็กจากครอบครัวธรรมดาที่หาเช้ากินค่ำนนท์เดินมาโรงเรียนแต่เช้าเสื้อผ้าเปรอะเปื้อนแต่นนท์เป็นเด็กตั้งใจเรียนและมักช่วยงานโรงเรียนหารายได้เล็กน้อยเขามีเพียงดินสอไม้ที่เล้าจนกุดปกรณ์ไม่ชอบนนท์นักเขามักหาทางกลั่นแกล้งนนท์อยู่ตลอดเวลาตั้งแต่ซ่อนของผลักตกบันไดแย่งอาหารหรือฉีกงานปกรณ์หัวเราะเยาะนนท์ต่อหน้าเพื่อนๆเสมอว่าไอเด็กจนไม่มีปัญญาซื้อของอะไรดีๆก็อยู่แต่กับดินสอเก่าๆไปแล้วกันเพื่อนคนอื่นๆก็ต่างพากันกลัวปกรณ์จึงไม่มีใครกล้าห้ามทำให้ปกรณ์ยิ่งได้ใจและรังแกนนท์หนักขึ้นแต่นนท์ไม่เคยตอบโต้เขาเลือกเงียบและเก็บความเจ็บปวดไว้คนเดียวเวลาผ่านไปเกิดวิกฤตเศรษฐกิจครั้งใหญ่ทำให้ครอบครัวของปกรณ์ล้มละลายพ่อแม่หมดตัวบ้านและรถยนต์ถูกยึดปกรณ์ต้องย้ายออกจากบ้านหรูไม่มีเงินแม้แต่จะซื้อข้าวกินเสื้อผ้าเก่าและขาดไม่มีใครอยากเข้าใกล้เขาเพื่อนที่เคยหวังผลประโยชน์ต่างตีตัวออกห่างปกรณ์กลายเป็นเด็กโดดเดี่ยวกินข้าวกลางวันคนเดียวในโรงอาหารวันหนึ่งปกรณ์นั่งก้มหน้ากินข้าวเปล่ากับน้ำที่เหลืออยู่เพียงครึ่งขวดอย่างท้อแท้แต่ทันใดนั้นกล่องนมกับขนมปังก็ยื่นมาตรงหน้าปกรณ์เงยหน้ามองเห็นว่าเป็นนนท์นนท์ยิ้มอย่างอ่อนโยนแล้วพูดว่ากินสิปกรณ์นายคงหิวมากปกรณ์ทั้งประหลาดใจและอับอายเขาพึมพำทำไมนายถึงมาช่วยฉัน ฉันเคยแกล้งนายสารพัดนะนนท์ยิ้มตอบฉันไม่เคยโกรธนายเลยนะปกรณ์ฉันเข้าใจว่าบางทีนายก็แค่อาจไม่เข้าใจชีวิตคนอื่นการกลั่นแกล้งกันไม่เคยทำให้ใครมีความสุขหรอกตั้งแต่วันนั้นนนท์ก็คอยช่วยเหลือปกรณ์เท่าที่ทำได้ทั้งแบ่งปันอาหารช่วยติวหนังสือหรือชวนปกรณ์ช่วยงานโรงเรียนหารายได้เสริมปกรณ์เริ่มเรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตอย่างประหยัดและเห็นคุณค่าของเงินเขาค่อยๆเข้าใจความลำบากของนนท์ที่เขาเคยดูถูกมาตลอดเขาเห็นนนท์ใช้ดินสอไม้แท่งเดิมที่เขาเคยเยาะเย้ยเขียนหนังสืออย่างตั้งใจปกรณ์รู้สึกผิดกับการกระทำในอดีตอย่างสุดซึ้งวันหนึ่งปกรณ์รวบรวมความกล้าเอ่ยปากขอโทษนนท์ด้วยความจริงใจนนท์ฉันขอโทษสำหรับทุกอย่างที่ฉันเคยทำกับนายฉันไม่รู้เลยว่าการใช้ชีวิตยากลำบากมันเป็นยังไงขอบคุณนะที่นายไม่เคยโกรธฉันเลยนนท์ตบบ่าปกรณ์เบาๆไม่เป็นไรหรอกปกรณ์เราเป็นเพื่อนกันแล้วนะปกรณ์รู้สึกซาบซึ้งใจอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อนเขารู้สึกเหมือนได้เกิดใหม่เขาได้เรียนรู้ว่ามิตรภาพที่แท้จริงไม่เคยแบ่งแยกชนชั้นและการให้อภัยเป็นสิ่งมีค่าที่สุดคุณค่าที่แท้จริงของคนไม่ได้อยู่ที่เงินทองแต่เป็นที่จิตใจและการกระทำความมั่งคั่งไม่จีรังวันหนึ่งอาจจะหมดไปการสัมผัสความลำบากสอนให้คนเข้าใจถึงความพยายามและคุณค่าของผู้อื่นมิตรภาพที่บริสุทธิ์ไม่มีกำแพงชนชั้นและการให้อภัยคือพลังที่เปลี่ยนความเกลียดชังเป็นความเข้าใจที่ยั่งยืนถ้าชอบฝากกดถูกใจและกดติดตามเพื่อได้เห็นคอนเทนต์ใหม่ๆก่อนใครกันด้วยนะครับ